เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup
11:11 น.วรงค์ยืนยันโปร่งใสตรวจสอบการโอนเงินบริจาคก้าวหน้าชี้เปิดเผย statement พบความผิดปกติหลายอย่างนำบางส่วนไปจ่ายค่าน้ำประปายังมีเงินสดเก็บไว้ 11:26 น.เทพไททวงเงินเยียวยาให้นักเรียนถามหาโครงการเรียนฟรีหายไปไหนขอบคุณกยศ.เพิ่มวงเงินกู้ยืมคนละ600 บาทต่อเดือน 11:32 น.สมาคมพืชเศรษฐกิจไทยยื่นประธานสภาผลักดันร่างพระราชบัญญัติสำนักงานพืชเศรษฐกิจแห่งชาติหวังเป็นกลไกควบคุมการปลูกพืชกัญชา 11:40 น.คนร้ายยิงอาสาสมัครทหารพรานสังกัดหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 41 ยะลาขณะขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตที่อำเภอรามันจังหวัดยะลา ล่าสุด 11:53 น.สบค.แถลงไทยป่วยโควิดเพิ่มอีก2มาจากต่างประเทศยอดสะสม 3,197 รายรักษาหายแล้ว 3,074 รายขณะไร้ติดในประเทศ 44 วันแล้ว
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup